เดือนมกราคม 2564 กระทรวงมหาดไทยมีหนังสือถึงผู้ว่าทุกจังหวัดแจ้งแนวทางการปฏิบัติกรณีป.ป.ช.มีมติชี้มูลผู้บริหารท้องถิ่นกำหนดให้ผู้มีอำนาจพิจารณาถอดถอนออกจากตำแหน่งภายใน 30 วันโดยไม่ต้องสอบสวนซ้ำเป็นการดำเนินการตามมาตรา 98 วรรค 4 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พ.ศ. 2561 เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาใช้สำนวนการไต่สวนของป.ป.ช.เป็นสำนวนการสอบสวนแล้วทำความเห็นรายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพิจารณาและสั่งให้พ้นจากตำแหน่งภายใน 30 วัน มีข้อกล่าวหา 4 ข้อที่ระบุอยู่ในหนังสือฉบับนี้คือ 1. กระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ 2. กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ 3. กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมอันเป็นการจงใจทอดทิ้งหรือละเลยเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง และ 4. ปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่หรือประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อย โดยกำหนดให้กรณีอบจ.ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการกรณีเทศบาลให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอเป็นผู้ดำเนินการกรณีอบต.ให้นายอำเภอเป็นผู้ดำเนินการและกรณีเมืองพัทยาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นผู้ดำเนินการ แต่1 ปีที่ผ่านมาหนังสือกระทรวงมหาดไทยฉบับนี้ยังมีข้อถกเถียงกันหลายกรณีเนื่องจากไม่สามารถถอดถอนผู้บริหารท้องถิ่นได้ภายใน 30 วันเพราะมีการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายลูกป.ป.ช.มาตรา 99 เพื่อยื่นคำร้องขออุทธรณ์ส่งผลให้กระบวนการตรวจสอบต้องยืดเยื้อออกไป หนึ่งในคดีที่ถูกจับตามองก็คือกรณีของนายทรงชัยนกขมิ้นนายกอบต.ราชาเทวะที่ป.ป.ช.ชี้มูลความผิดตั้งแต่กรกฎาคม 2564 กรณีจัดซื้อรถยนต์ดับเพลิงกู้ภัยแบบกระเช้าบันไดจำนวน1คันวงเงินเกือบ 40 ล้านบาทซึ่งต้องใช้เวลานานกว่า 8 เดือนเพิ่งปรากฏคำสั่งถอดถอนนายทรงชัยให้พ้นจากตำแหน่งเมื่อเมษายน 2565 ซึ่งนายทรงชัยได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายลูกป.ป.ช.มาตรา 99 อุทธรณ์ผลการไต่สวนทำให้กระบวนการถอดถอนกินเวลายาวนานถึง 8 เดือนนับตั้งแต่ถูกชี้มูลความผิด
ในเรื่องการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่กฎหมายพรบปช.กำหนด นะครับให้ผู้บัญชาสามารถที่จะใช้ดุลพินิจในการร้องขอให้คณะกรรมการทบทวน หากว่าปรากฏมันมีข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานใหม่อันเป็นสาระสำคัญปัญหาที่เกิดขึ้นเท่าที่ตรวจสอบพบปรากฏว่า กรณีที่ขอให้ทบทวนตามมาตรา 99 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ที่ถูกชี้มูล จะเป็นคนเสนอเรื่องเข้ามาเอง หรือเป็นกรณีที่มีหนังสือไปยังผู้บัญชาเพื่อผู้บัญชาเนี่ยส่งหนังสือฉบับนี้มาให้ป.ป.ช.พิจารณาทบทวนซึ่งไม่ใช่ข้อพิจารณาหรือความเห็นของผู้บัญชาโดยตรงความจริงกฎหมายมันชัดเจน แต่มันมีกระบวนการที่มันอาจจะยืดเยื้อไปเพื่อความเป็นธรรมนะครับคณะกรรมการมักจะมองเรื่องความเป็นธรรมเป็นหลัก ท่านก็เลยมองว่าเรื่องเป็นระยะเวลาอาจจะไม่ตายตัวนักบางหน่วยงานก็ใช้ระยะเวลาเกือบขนาดนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกเคสไม่ใช่ทุกเคสนะครับแต่ถามว่า วันนี้เราบอกว่าไอ้ผู้ว่าละเลยไหมเราตั้งเรื่องเลยไหมว่าผู้ว่านี่มีเจตนาประวิงถ่วงเวลาเพื่อช่วยเหลือผู้ถูกกล่าวหาหรือนายกอบตราชาเทวะเลยไหม มันก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นความจริงถ้ายึดระยะเวลาเป๊ะๆแบบศาลปกครองหรือศาลเนี่ยกำหนดกรอบเวลาชัดเจน30วันถ้าพ้นจากนี้คุณไม่มีสิทธิ์แล้ว
แม้ว่ามุมหนึ่งอาจทำให้กระบวนการดูยืดเยื้อแต่อีกมุมมองของป.ป.ช.ยังถือว่ากระบวนการในภาพรวมยังเร็วขึ้นเพราะจากเดิมที่อาจจะมีการตั้งกรรมการสอบสวนซ้ำอีกครั้งและต้องใช้เวลานานกว่า 1-2 ปีกว่ากระบวนการตรวจสอบจะสิ้นสุด
ถ้ามีคนร้องเข้ามาว่าผู้บัญชามีเจตนาปล่อยปละละเลยหรือประวิงเวลาเพื่อช่วยเหลือผู้ถูกกล่าวหาไม่ต้องถูกคำสั่งลงโทษอันนี้เป็นเรื่องแล้วความจริงในหลักการของผมเนี่ยถ้านับแบบวิปกครองก็ไม่เกิน90วันเพราะอาจจะต้องไปทำคำร้องทำอะไรต่างๆไปรวบรวมหลักฐานขึ้นมา ซึ่งก็ต้อง คือมันมีมุมมองสองมุมมุมคนหนึ่งที่ประสงค์อยากจะให้ลงโทษกับอีกมุมหนึ่งคือความเป็นธรรมของตัวผู้ถูกกล่าวหาเอง ตรงนี้มันอยู่ตรงช่องว่างตรงนี้ว่าเราจะให้ความเป็นธรรมเขามากน้อยแค่ไหนในระบบราชการซึ่งมันเป็นไปได้ว่ากว่าที่เขาจะไปรวบรวมข้อเท็จจริงกรอบเวลาให้มันอาจจะไม่เพียงพอเขาต้องไปแสวงหาข้อเท็จจริงหรือชี้แจงเพิ่มเติมเข้ามา ก็เพื่อความเป็นธรรมเขาก็เปิดโอกาสให้นะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยสิ่งที่เราหวังผลมากที่สุดคือคดีอาญามากกว่า
ผ่านไปกว่า 1 ปีแล้วนับตั้งแต่กระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งมีกรณีที่ผู้บังคับบัญชาใช้สิทธิ์ตามมาตรา 99 เพื่อขอทบทวนมติป.ป.ช.รวม 111 กรณีไม่นับรวมกับคดีเก่าที่มีมาก่อนกฎหมายบังคับใช้ ซึ่งป.ป.ช.ย้ำว่าหากมีโอกาสได้ปรับปรุงกฎหมายอีกครั้งจะเขียนเรื่องกรอบเวลาและเงื่อนไขในการรับฟังพยานหลักฐานให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และถ้าหากต้องการให้การปฏิบัติมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอาจจะต้องอาศัยอำนาจนายกรัฐมนตรีออกคำสั่งถึงทุกกระทรวงทบวงกรมเพื่อให้พิจารณาถอดถอนตามสำนวนการไต่สวนของป.ป.ช.โดยไม่ต้องสอบสวนซ้ำเช่นเดียวกับกระทรวงมหาดไทยที่ได้มีคำสั่งไปก่อนหน้านี้